โอเคนะผมมาเล่นในเกม PUBG กันอีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้มาแบบเงาๆหน่อยไม่มีใครเล่นด้วย ก็วันนี้อยู่ในโหมดโรงแรมแบบทะเลทรายนะ ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวตัดไปตอนอ่าโดดร่มเลยกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาโดดร่มแล้ว แต่ขอลดเสียงเพื่อนก่อนนะ เสียงดังเกิน โอเค จริงๆผมควรจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะ แล้วก็วันนี้ที่มาอัดคนเดียวเพราะว่าเพื่อนไม่ว่างติดงาน โอ้เสียดายเลย ลงไหนดีนะแบบไม่เคยทะเลทรายไม่เคยเล่นด้วย ลงนี้ไหมลงนี่ดีกว่า เอ๊ะไม่เอาตรงนั้น ลงตรงนี้นี่แหละ โอเค เคถึงพื้นละหาปืน วันนี้เราจะเล่นกันแบบโหดๆเลยนะ ไล่คิวไล่อะไรเลย แบบไม่กลัวเลย เงียบๆนะนะทุกคนไม่มีเพื่อน เหงาเลย โอ้โหเหงาเลยอย่างนี้ อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ ต้องคุยกับคนดูแล้วแหละไม่มีเพื่อนเนี่ย ใครอยากเล่นกับผมก็แอดมาได้นะ ทิ้งไว้ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวผมไปแอด แอดทุกคนถ้าไม่ต้องห่วง เฮ้ ทำไมปืนลูกซองเยอะ เยอะจังเลย อือฮึ โอเค ฟาร์มครับ ฟาร์มไป อาจจะลงคลิปช้าหน่อย แต่ว่าอย่าบ่นกันเลย ขี้เกียจทำคลิป เหนื่อยเหนื่อย อุ้ย เปิดอะไรอ่ะ เท่จัง เฮ้ย เรา เราได้อาวุธเท่ๆมาแล้วอ่ะ โอ้ เกือบ <laughs> เวลาผมรู้สึกผมก็อาจจะเงียบหน่อยนะ ขอโทษด้วยพอดี มัน <laughs> ระแวง เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ระแวง จริงจัง กลัวตาย กลัวตาย โอเค ต่อ ต่อ ก็ช่วงแรกน่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ มีอะไรน่าสนใจเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้ ขอโทษทุกคน พอดีผมลืมกดอัด ขอโทษ เจอช็อตเด็ดเยอะมาก แต่ลืมกดอัด ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย โอ้ ไอ้นี่ก็พูดอยู่นะ เดี๋ยวผมลดเสียงมันก่อน ผม ผมเพิ่งรู้ตัวผมลืมกดอัด ขอโทษทุกคน โอ้พระช็อตเด็ดเยอะมากเลยทุกคน เกือบตายอ่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด นะ เกือบเลยนะ โอ้ ผมว่าเราไปที่ต่อไปเดี๋ยวไปหาเข้าวงอะ หาที่อยู่หาที่แคมป์ น่าจะไปภูเขาตรงนั้นตรงนี้ โอเค ลืม ลืมกดอัดโทษที อ่า นี่ครับความสัมเภา หารถกัน หารถให้เจอกัน ศพเหรอ โอเค ศพจริงๆ โอ้ชิต ไม่มีเพื่อนแล้วเหงาเลยว่ะ ส่วนคลิปหน้าน่าจะเป็น Minecraft แล้วนะ เพราะเว้นช่วงมาเยอะแล้ว ก็เตรียมดูได้เลย Minecraft อะ ใครเป็นแฟน Minecraft รอดูได้เลย ไม่ต้องห่วง อันนี้ศพที่ผมฆ่าทิ้งนี่ไว้นี่หว่า โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรอะ <coughs> อู้ รถ หารถไม่เจอเลยว่ะ แต่เพื่อนขับมาแล้วว่ะ ก็ วิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเจออะไรเด็ดๆเลย ไป โอเคนะ ตอนนี้เพื่อนก็มารับแล้ว ไป อันนี้ผมไม่ได้บอกเขามารับนะ เขาไม่รู้เป็นใคร โอเค เฮ้ยเพื่อนไปตรงที่เรามาร์กสิ ผมเปิดไมค์ไม่ได้นะ พอผมเปิดไมค์พูดน่ะ เอ่อ พวกคุณจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะ ไม่รู้ทำไมอ่ะ ไม่รู้ทำไมว่ามันถึงไม่ได้ยินเสียงอะนะ เสียงมันแปลกไหมเนี่ย เสลด มีเสลดในคอนิดหน่อย ก็เสียงอาจจะแปลกๆ เฮ้ย คน คนเห็นไหมบนเขาเมื่อกี้ นั่นไง ไปไปไป ชาร์จ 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 แตก โอ้โห ไม่ยากไม่ง่ายครับ
Awesome.
วันนี้เรามาเอาที่หนึ่งครับ แต่ปัจจุบันผมยังไม่ใช่ปืนนี้เลยนี่หว่า เฮ้ย แตก <laughs> น่าจะบอทนะในทรงเนี้ย ปืนยิงยากอย่างนะ ปืนกระบอกนี้นี่ โอเค ไป ต่อ อืม เจาะยางไหม เจาะ เจาะโอ๊ย ใครยิงวะ โอ้เพื่อนยิงทำไมเนี่ย Oh no วันนั้นยิงเหรอ อ๋อตรงนั้น
Awesome.
เออเดี๋ยวผมเอารถกระบะคันนั้นไปอันนั้นก็ได้ ไปจุดที่ผมจะไป โอเค ไป งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนผม อ่า ไปถึงเลยกัน โอเค โอเค ตอนนี้รถน้ำมันหมดนะ โห อืม
Awesome.
ผมว่าวงน่าจะบีบเข้าไปประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราย้ายจุดเลยแล้วกัน โห จบเลยรถน้ำมันหมด โอเค น่าจะแคมป์บ้าน น่าจะหาบ้านอยู่แล้วก็รอ คน จะมีคนไหมวะ กลัวตายมากเลยออกมาคนเดียวเนี่ย งั้นเราแคมป์ตรงนี้เลยกันนะ โอเค แคมป์ตรงนี้ จุดยุทธศาสตร์ เฮ้ย คน เมื่อกี้อยู่ตรงไอ้ดอปนั่นไง โห ไม่โดนหรอก ถ้าโดนนี่ก็เวอร์แล้วอะ เฮ้ย นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ จะมีใครมาแถวนี้ไหมวะ ก็ส่องหา ไปเรื่อยๆ ออกวงต่อไปมาแล้ว ตรงนี้ดีกว่า ไป ออกเดินทาง ผมจะไม่ตัดแล้วนะ เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป ก็ต้องดูผมเดินแล้วแหละ ไปไปไป อือหือ ทาง กลัวโดนเข้าซอยจังเลยนี่ เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรทำก็เดินไปก่อน เฮ้ย ไกลอยู่นะเนี่ย สามร้อยกว่าเมตรเลย ก็ไกลอยู่ โอ้ เสียงรถเหรอ เครื่องบิน โอเค ไหนวะ นั่นไง ทิ้งไอ้ดับที่ไหนเนี่ย ปล่อยด้านหน้าผมไม่ได้หรือไง โห เออถึงแล้ว ถึงแล้วแหละ เฮ้ย ไอ้ดับใกล้ๆอยู่นะ ไปเอาดีไหม ดีไหม ไม่ดีหรอก เดี๋ยวตาย ผมเพิ่งเคยเล่นด่านดีไซน์ครั้งแรกนั่นแหละ ตั้งแต่เล่น พับจี เนี่ย ครั้งแรกในแผ่นนี้ ผมว่ามันแคบไป ไปเล่นตรงนี้เลยดีกว่า อะไรบ้างวันเนี่ย ทำไมไม่เจอศัตรูเลย
Let's go.
ไป เดิน ทำวอล์กนะครับ วอล์ก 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 เดินแล้วเดินอีก คน รถ เราจะล่าคนเลยแล้วกัน ล่าเลยล่าเลย ไม่รอแล้ว โอเค ไป ต้องล่า เดี๋ยวคลิปไม่สนุก ถ้าไม่ล่าเดี๋ยวคลิปไม่สนุก
Help!
ตรงนั้น ด้านหน้าล่ะ อุ้ย โทษ
Thank you.
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาตัวด้านบนก่อนก็ได้ ส่วนตัวที่ผมมีมาเมื่อกี้เราเอาไว้ทีหลัง ผมเห็นมันตั้งแต่ผมแคมป์อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ จนตอนนี้ผมกลับมาเจอมันอีกรอบ ไหนว่าอีกตัว ด้านหน้า มันไง อยู่ไหนวะ นั่นนั่นนั่น ดาว แตก เก็บไปหนึ่ง มันสโมกปิดแล้วอ่ะ ยังยัง อุ้ย โห โห ตกใจหมดเลย โอ้โห นึกว่ามันไม่เห็น โอ้ จบแล้ว เพื่อนจะมาชุบไหมเนี่ย เพื่อนอยู่ในวงหมดเลย โอเค ไม่น่ารอดแล้ว ผมผมเสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ สะดุ้งเลยอะ เบอร์สามนะชุบเราได้ไหม ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย เบอร์สามมาว่ะ เบอร์เบอร์สามมาเบอร์สามแว่นมาแล้ว มันน่าจะรู้แล้วว่ามันมาช่วยเรา ไม่น่าแหละ ลากันทุกคน โอ้โห ผมรู้เลยว่าผมจะจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่เนี่ย เบอร์สามเนี่ยไม่น่าเลยว่ะ มืดแล้ว เกมนี้ไม่มืดเลยเหรอ มันขี่รถมาแล้ว มัน โอ้โห มันมันเหยียบผม งั้น <laughs> เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมรู้ผลเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็รู้ผลแล้วนะ ผมได้ที่สามนะ โอ้โห เกือบได้ที่หนึ่งแล้ว งั้นเดี๋ยวตัดจบเลยแล้วกัน โอเคที่ผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิป พับ จี part ที่สองนะ จริงๆผมควรลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่คือคลิปมีปัญหานะ ก็เลยไม่ได้ลง ก็ได้ลงวันนี้แทนก็คืออัดใหม่เลยนะ โอ้ ใครเชียงใหม่โอ้ เออจะปรับกัน โอเค ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจขอบไทย thank you นะครับ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย